แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ทำให้เขาเห็นความสำคัญของการมีภาษาอังกฤษได้เมื่อไหร่ ราคาจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย พี่เอกเจาะตลาดที่ที่แปลไหมครับ ว่าแบบเป็นธุรกิจด้านนี้
อ๋อเป็นของผมเป็นพวก forex broker forex แล้วก็ที่เป็นพวก
อืม
เว็บเปรียบเทียบอยู่ทางนี้แต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะ มาเพิ่มการเขียนด้วยเพราะบางทีแปลและบทความให้เขาแต่ว่ามัน เหมือนมันยังไม่ค่อยโดนใจเขาด้วยไง
ถ้าเกิดถามผมนะครับ ผมว่าคนที่เขียนภาษาไทยมาแล้วให้พี่เอกแปลภาษาอังกฤษอะเขาไม่มีคำว่าโดนใจในภาษาอังกฤษหรอก เขาจะเห็นประโยชน์ในการที่เขามีภาษาอังกฤษยังไงมากกว่า หน้าที่เราคือบิวให้เขาเห็นประโยชน์จากการที่คุณมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษให้ได้ อันนี้คือหน้าที่เรา แต่ถ้าเกิดเราเป็นแค่ผู้รับจ้างที่จ้างตามที่เขาบอกว่าเอออยากได้เวอร์ชันภาษาอังกฤษแต่เราก็ไม่รู้นะเขาไปทำอะไรไม่รู้เลย ก็จะได้แค่ตามที่สิ่งที่เขาให้งานเรามา แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ทำให้เขาเห็นความสำคัญของการมีภาษาอังกฤษได้เมื่อไหร่ ราคาจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย ใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์ เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละ ยอดออเดอร์แบบ สองหมื่น บวกบวกๆกดไปดูที่ช่อง แจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเฮ้ย ปักหมุดช่องนะครับ ก็ลองไปดูได้